สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันนะคะวันนี้ครัวของเรานะคะ จะมาพิมพ์ขนมอารัวนะคะ ขนมอารัวของเรานะคะ ที่กวนเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเปลี่ยนลักษณะอย่างนี้นะคะ ท่านที่สนใจนะคะ จะไปกวนขนมอารัวนะคะ ก็เข้าไปดูได้นะคะ ในครัวนิชานันนะคะ วันนี้เราแต่งด้วยสีชมพูนะคะ ตอนนี้มาดูวิธีการพิมพ์ค่ะ เราจะพิมพ์ด้วยมือนะคะ โดยการใช้ช้อนเนี่ยตักค่ะ นะคะ ใช้ช้อนตักนะคะ เราจะทำลูกละ1คำนะคะ เราต้องทำตอนอุ่นๆนะคะ คุณผู้ชม นะคะ ต้องทำตอนอุ่นๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประหยัดเวลาค่ะ อันนี้เราก็วางลงไปนะคะ เห็นไหม แล้วเราก็ทำจุกขึ้นมานิดหนึ่ง เราทำกลมๆนิดหนึ่ง เป็น freehand ค่ะ หยอดแบบ ไม่ต้องมีพิมพ์นะคะ อันนี้โบราณเราก็ทำแบบนี้นะคะ ค่ะ ทำเป็นก้อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วค่อยมาตกแต่งนะคะ เพื่อให้ง่ายดีนะคะ ไม่ยากค่ะ มีศิลปะในการทำค่ะ เรียงอย่างนี้นะคะ ดูตัวอย่างนะคะ วันนี้มันดีนะคะ แป้งเนียนๆค่ะ นะคะ เราก็ใช้มือของเราเนี่ยแหละค่ะ แตะน้ำนิดนะคะ ทำจุกค่ะ แบนๆขึ้นมา ทำเป็นหยดน้ำ คล้ายๆหยดน้ำอะค่ะ ขึ้นมานะคะ อย่างนี้ ค่ะ จะหยอดให้ดูอีกค่ะ เราอาจจะทำกลมๆไว้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาจัดเรียงทีหลังนะคะ ตกแต่งนิดหน่อยนะคะ เราใช้ freehand นะคะ แบบไม่ต้องใช้ เขาเรียกไม่ต้องใช้พิมพ์เลยค่ะ ใช้มือนี่แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวเขาก็จะแบบว่า เขาเรียกอะไร จะแห้ง แล้วก็จะเกิดการสวยงามดูเป็นธรรมชาติค่ะ นะคะ คุณผู้ชมเห็นที่เราเรียงไว้ไหมคะ เนี่ยค่ะ ข้างนี้ดูเป็นธรรมชาติ เรียงต่อไปเลยค่ะ นะคะ จะได้เต็ม มันดีนะคะ ขนมอารัวเนี่ยนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบของแป้งนะคะ แล้วก็มีส่วนประกอบของกะทินะคะ วันนี้เราใช้กะทิสดนะคะ เดี๋ยวท่านก็ไปดูสนใจก็ไปดูตอนกวนนะคะ ไปดูได้ค่ะ นะคะ เข้าไปดูค่ะ ไม่ยากค่ะ ง่ายๆ ทำกินเองนะคะ ใหม่ๆค่ะ ใหม่ๆ เราทำกินเอง อร่อยค่ะ หอมหวานค่ะ นะคะ สีก็หวานนะคะ วันนี้เราแต่งด้วยชมพูหวานค่ะ สีนี้ก็ตามชอบนะคะ คุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมชอบสีอะไรก็ทำได้ค่ะ นะคะ สีใบเตยก็ได้ค่ะ อัญชันก็ได้ค่ะ อันนี้ลักษณะอย่างนี้นะคะ เราก็ใช้มือของเรานี่แหละค่ะ ทำจุกขึ้นมาค่ะ แหลมๆนิดนึงนะคะ แบบเป็นธรรมชาติค่ะ โบราณก็ทำแบบนี้นะคะ โบราณยังไม่มีหัวหยอดนะคะ มาสมัยนี้ก็จะมีหัวหยอดกันค่ะ นะคะ ของโบราณจะทำแบบนี้ สวยไหมคะคุณผู้ชม เยอะๆก็สวยค่ะ เป็นธรรมชาติดีค่ะ นะคะ อีกเดี๋ยวหยอดอีกให้ดูอีกสัก 2-3 อันนะคะ วันนี้มันดีแป้งเนียนนะคะ ทำกินเองนะคะ ง่ายๆไม่ยากค่ะ กวนก็ไม่ยากค่ะ ใช้แป้งสาลีนะคะ น้ำตาลทรายและก็กะทิ แต่ที่สำคัญนะคะ กะทิต้องเป็นกะทิสดนะคะ ถึงจะหอมนะคะ คุณผู้ชม ต้องเป็นกะทิสด ขนมของเราใหม่ๆ มันก็จะอร่อยค่ะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะที่เหลือเดี๋ยวเราจะทำให้หมดนะคะ ค่ะ วิธีการทำให้มันกลมๆนะคะ เราก็เอามือรีบๆนิดนึงค่ะ เอาเป็นไม่ต้องกลมมาก แล้วก็ทำ ถ้าจะทำให้สวยก็ทำเป็นหยดน้ำขึ้นมานะคะ แหลมๆนะคะ แหลมๆหน่อย ก็จะดูน่ารักค่ะ ข้างล่างเราก็ทำเป็นกลมๆนะคะ นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ สวยงามไหมคะ คุณผู้ชม <laughs> freehand นะคะ freehand นะคะ อันหนึ่งก็เช่นเดียวกันค่ะ โบราณเราไม่มีหัวหยอดที่บ้านนะคะ จะทำแบบนี้ค่ะ ใช้มือหยิบเอานะคะ อันนี้ไม่ค่อยกลมเราก็ตกแต่งให้มันกลมค่ะ ได้หมดค่ะ นะคะ เดี๋ยวที่เหลือเราจะหยอดให้หมดนะคะ คุณผู้ชม อารัวค่ะของเราก็พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราขอไปตากแดดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาพบกันตอนแห้งนะคะ ตอนอารัวเราแห้งนะคะ ไปตากแดดก่อนนะคะ ตากสัก1แดดก็ได้ค่ะ ถ้ายังไม่แห้งก็2แดดก็ได้นะคะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ติดตามให้เราด้วยนะคะ อารัวค่ะ สีหวานนะคะ สวัสดีค่ะ